สำหรับคลิปนี้ขอ สามพันห้าร้อย ไลค์เพื่อเป็นการสนับสนุนผลักดันในการทำคลิปสรุปเนื้อเรื่องใหม่ๆออกมาอย่างรวดเร็วด้วยนะครับ ก่อนเข้าเรื่องวันนี้ผมมีเรื่องดีๆมานำเสนอสำหรับใครที่ต้องการจะขายหรือซื้อช่อง YouTube ซื้อขายง่าย ราคาดี ติดต่อมาได้เลยที่ Facebook เจมส์จิรากร หรือแฟนเพจซื้อขายช่อง YouTube by Admin เจมซื้อก็ง่ายขายก็ราคาดี เพียงเท่านี้คุณก็ได้เงินไปใช้ง่ายๆ มีช่องดีๆมาทำผลงาน ลิงก์ติดต่ออยู่ใน description ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ในปีคศ สองพันห้า นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบดาวเคราะห์ในระบบสุริยะที่ห่างไกล ซึ่งเชื่อกันว่าสภาพอากาศใกล้เคียงกับโลก โดยให้ชื่อมันว่า Planet G หรือดาวเคราะห์ G ในปี สองพันหก NASA ได้สร้างอุปกรณ์สื่อสาร และระยะสูงกว่ารุ่นเดิมๆถึง ห้า เท่า เพื่อส่งสัญญาณไปยังดาว Planet G โครงการนี้รู้จักกันในชื่อ The Beacon Project ไม่นาน Beacon Project ก็เสร็จสมบูรณ์ และเป็นที่จับตาของทั่วโลกในทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สถานีที่ฮาวายจะส่งสัญญาณไปที่แลนซัสเซเว่น ดาวเทียมที่จะขยายและส่งต่อสัญญาณไปยังดาวเคราะห์ G โดยหวังว่าสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจะได้รับข้อความ ในเวลาเดียวกันที่เกาะโออาฮู ฮาวาย ณ บาร์แห่งหนึ่ง อเล็กซ์ ฮอปเปอร์ได้ฉลองวันเกิดของตัวเองกับสโตน ฮอปเปอร์ พี่ชายของเขา ระหว่างที่กำลังฉลอง เขาได้พบกับแซมเชน เธอสั่งบริโต้ไก่ที่บาร์ แต่เจ้าของร้านยิงเกินกว่าที่จะทำให้ อเล็กซ์จึงได้จังหวะเข้าไปจีบ พร้อมอาสาไปหาบริโต้ไก่มาให้ ที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง อเล็กซ์วิ่งเข้าไปซื้อบริโต้ไก่ แต่ทว่าร้านดันปิดลงซะก่อน เขาจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่ชาวบ้านไม่ทำกัน เขาปีนหลังคาเพื่อเข้าไปในร้าน และหาบริโต้ไก่ นั่นทำให้หลังคารวมถึงสินค้าในร้าน ถึงกับพังเละเทะ เมื่อได้ของ อเล็กซ์ก็จ่ายเงินทิ้งไว้ที่เคาน์เตอร์ ก่อนที่จะออกจากร้านไปอย่างทุลักทุเล เวลาต่อมา เสียงไซเรนจากรถตำรวจ ดังจนคนในร้านถึงกับต้องออกมาดู อเล็กซ์กำลังวิ่งหนีตำรวจ พร้อมเบอริโต้ไก่ในมือ เสียงเตือนภัยจากร้านสะดวกซื้อดังลั่น เขาวิ่งตรงเข้าไปหาแซมในทันที แต่แล้วก็โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจยิงปืนไฟฟ้าใส่จนล้มลง ด้วยความพยายาม เขากระเสือกกระสน ลุกขึ้นตรงไปหาแซม เพื่อมอบเบอริโต้ไก่ให้กับมือ จนสาวเจ้าได้รับของ พร้อมการหมดสติไปของอเล็กซ์ เช้าวันถัดมาที่บ้านของสโตน เขาหัวเสียกับเหตุการณ์ที่บาร์ เนื่องจากสาวที่อเล็กซ์เข้าไปจีบเป็นถึงลูกสาวของนายพล สโตนยื่นคำขาดที่จะปฏิวัติชีวิต โดยทั้งคู่จะไปเป็นทหารเรือ ในปี สองพันสิบสอง ลิมแพคการซ้อมรบนานาชาติได้ถูกจัดขึ้นที่ฮาวายเพื่อเป็นการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมีทหารเรือหลายหมื่นคนจาก สิบสี่ ประเทศรวมถึงสโตนและอเล็กซ์ที่ได้เข้าร่วมการซ้อมรบในครั้งนี้นอกจากนี้พวกเขาก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมเตะฟุตบอลกับประเทศต่างๆเพื่อเป็นการสร้างสัมพันธ์และไมตรีอันดีต่อกันตัดมาที่สนามแข่งทีมญี่ปุ่นนำสหรัฐไปถึง สองต่อศูนย์ แต่ถึงอย่างนั้นอเล็กซ์ก็ยังพยายามทำแต้มไม่นานคะแนนก็ขึ้นมาเป็น สองต่อหนึ่ง ตาต่อมาสโตนได้ส่งลูกให้อเล็กซ์เพื่อให้เขาทำประตูแต่แล้วอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นกัปตันยูจินากาตะเข้าขัดขวางและพลาดเตะหน้าอเล็กซ์ทำให้ทีมญี่ปุ่นโดนลูกโทษสโตนหัวหน้าทีมได้สั่งให้คนอื่นเข้ามาเตะลูกโทษเนื่องจากอเล็กซ์ได้รับบาดเจ็บแต่ทางอเล็กซ์เองยืนยันจะขอเป็นคนเตะลูกโทษและพลาดเตะลูกไม่เข้าประตู ทำให้ฝั่งญี่ปุ่นเป็นฝ่ายชนะในการแข่งขันฟุตบอลไปในที่สุด เย็นวันนั้นที่ริมชายหาดอเล็กซ์กับแซมได้วางแผนกันเรื่องขออนุญาตพลเรือเอกเทอร์เรนซ์เชนพ่อของแซมเพื่อขอแต่งงานกับลูกสาว เช้าวันต่อมาพลเรือเอกเทอร์เรนซ์กล่าวเปิดงานซ้อมรบลิมแพคประจำปี สองพันสิบสอง โดยอเล็กซ์หาจังหวะเข้าไปพูดคุยเพื่อขอลูกสาวแต่เขาดันไม่กล้าพอเลยเลือกเข้าไปในห้องน้ำเพื่อซ้อมพูดระหว่างนั้นกัปตันยูจินากาตะโจทก์เก่าก็ดันเข้ามาในห้องน้ำและเกิดการต่อยตีของทั้งคู่ระหว่างนั้นพลทหารจิมมี่ออดี้บังเอิญได้ยินเสียงคนตีกันจึงไปรายงานให้นายทหารทราบ และไม่นานพลเรือเอกเทอร์เลนส์ก็ได้เรียกอเล็กซ์และนากาตะเข้ามาตักเตือน ซ้อมรบวันที่หนึ่งในระหว่างที่อเล็กซ์ดำเนินภารกิจซ้อมรบในเรือพิฆาต ยู เอส เอส John Paul Jones สโตนก็ได้เรียกอเล็กซ์ไปคุยส่วนตัวที่ห้องบัญชาการของเรือพิฆาต ยู เอส เอส Sampson สโตนแจ้งข่าวร้ายกับน้องชายว่าอาจถูกปลดจากเรื่องทะเลาะวิวาทหลังจากจบการซ้อมรบซึ่งตัวเขาเองก็หมดปัญญาที่จะช่วยน้องชาย ในเวลาเดียวกันณห้องฝึกสมรรถภาพทางร่างกายของกองทัพเรือที่เกาะโออาฮูแซมเป็นนักกายภาพบำบัดเธอมาที่นี่เพื่อบำบัดมิกคานาเลสทหารผ่านศึกผู้เสียขาจากสงครามเธอเลือกพาเขาไปปีนเขาด้วยกัน ตัดไปที่อวกาศวัตถุปริศนาห้าชิ้นกำลังตรงมายังโลกในขณะที่ห้องวิจัยบนเทือกเขาหิมาลัยดอกเตอร์โนเกรดี้ได้ตรวจจับเห็นวัตถุปริศนาห้าชิ้นกำลังพุ่งตรงมายังโลก เวลาต่อมาที่เกาะโออาฮูแคลสปาตาได้รับการติดต่อจากดรโนเกรดี้นาซาและกองทัพอากาศเพื่อปรึกษาหารือกันว่าจะเอายังไงกับวัตถุปริศนาที่กำลังพุ่งตรงมายังโลกแต่แล้วในขณะที่พวกเขากำลังปรึกษากันอยู่ทางนาซาก็ได้อัปเดตวัตถุปริศนาหนึ่งในห้าชิ้นดันพุ่งชนเข้ากับดาวเทียมทำให้มันเปลี่ยนเส้นทางออกจากกลุ่มในเวลาไม่นานฮ่องกงก็ได้พบกับวัตถุขนาดใหญ่จากท้องฟ้าตกลงมาสู่ใจกลางเมืองตึกสูงตระหง่าน ถล่มลงมาทับผู้คนในชั่วพริบตา ผู้คนมากมายต่างพากันหวาดกลัว และแตกตื่นกับความพินาศจากวัตถุปริศนา ณห้องประชุมกระทรวงกลาโหมสหรัฐ หรือเพนตากอน มีการสรุปว่าวัตถุปริศนา สี่ ชิ้น ได้ตกที่แปซิฟิก ส่วนชิ้นที่ ห้า มีการกระแทกแตกหัก และได้ตกลงที่ฮ่องกง ทางนาซาได้สันนิษฐานว่านี่อาจเป็นการติดต่อจากสิ่งมีชีวิตนอกโลก เนื่องจากวัตถุปริศนามีต้นทางมาจากดาวเคราะห์จี จากการตรวจสอบวัตถุปริศนาที่ฮ่องกง ไม่มีสสารใด ระบุได้ในตารางธาตุของมนุษย์โลก มีเพียงลอเรนเซียมเท่านั้นที่มนุษย์โลกรู้จัก มันมีคุณสมบัติในการส่งคลื่นบางอย่าง จึงสันนิษฐานได้ว่าวัตถุปริศนาชิ้นที่ห้าน่าจะเป็นยานสื่อสาร ในเวลาเดียวกันที่ทะเลแปซิฟิก การซ้อมรบริมแพคประจำปี สองพันสิบสอง กำลังดำเนินไป แต่พลเรือเอกเทอร์เรนซ์กลับได้รับแจ้งข่าวว่ามีวัตถุปริศนาตกลงในแปซิฟิก เขาจึงสั่งการให้เรือพิฆาตสามลำเข้าไปตรวจสอบวัตถุปริศนา ซึ่งเรือพิฆาตสามลำประกอบไปด้วย เรือพิฆาต ยู เอส เอส แซมสัน ผู้บังคับการคือกัปตันสโตนฮอปเปอร์ เรือพิฆาตมิโยโกะ ผู้บังคับการคือกัปตันยูจินากาตะ และเรือพิฆาต ยู เอส เอส จอห์นพอลโจน ผู้บังคับการคือกัปตันเบิร์กเล่ เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังเรือพิฆาตทั้งสามลำ ได้พบวัตถุปริศนาผ่านทางกล้องส่องทางไกล และระบบรับภาพของเรือ แต่เรดาร์และเซ็นเซอร์อื่นๆของเรือพิฆาตกลับไม่พบวัตถุปริศนาที่กำลังอยู่ต่อหน้าพวกเขา กัปตันเบิร์กเล่ได้ทำการส่งลูกทีมไปสำรวจวัตถุปริศนาใกล้ๆ โดยมีอเล็กซ์ฮอปเปอร์ พลทหารโคล่าไลเกส และพลทหารวอเทอร์ลิน เมื่ออเล็กซ์มาถึงเป้าหมาย ทันทีที่เขาได้สัมผัสกับวัตถุปริศนา ก็เกิดการช็อตของกระแสไฟฟ้า จนเขากระเด็นออกมา ในขณะเดียวกัน วัตถุปริศนาก็ปล่อยลำแสงขึ้นไปบนฟ้า และกลายเป็นสนามพลัง ปกคลุมเป็นระยะทางกว่า สามแสน ฟุต ครอบคลุมทั้งน่านน้ำและทั้งเกาะฮาวาย เป็นเหตุให้ผู้ที่อยู่ในม่านพลังงานไม่สามารถออกไปได้ ส่วนผู้ที่อยู่ด้านนอกก็ไม่สามารถเข้าไปได้เช่นกัน พร้อมขาดการติดต่ออย่างสิ้นเชิง ไม่นาน บางสิ่งก็ลอยขึ้นมาจากน้ำ ยานพาหนะบางอย่างไม่ปรากฏสัญชาติสามลำ แสดงตัว มันปล่อยคลื่นเสียงความถี่สูงออกมา จนกระจกทุกบานแตกกระจาย ทุกคนที่อยู่ในบริเวณแสบแก้วหูจนถึงกับต้องล้มลงไปกองกับพื้น กัปตันเบิร์กเล่เห็นว่าวัตถุปริศนาเป็นอันตราย เลยสั่งยิงขู่ไปหนึ่งนัดเพื่อเป็นการเตือน แต่ก็ถูกยานปริศนาโจมตีกลับทำให้เรือเสียหายเล็กน้อย แต่กัปตันเบิร์กเล่ได้เสียชีวิตในทันที จากการโจมตีในครั้งนั้น เมื่ออเล็กซ์เห็นเรือโดนโจมตี ก็ได้สั่งโคล่าไลเกสให้ยิงปืนใส่ยานปริศนาทันที แต่ดูเหมือนจะไม่เกิดผล หลังจากมันได้รับรู้ถึงการโจมตีของโคล่า มันก็ได้ตอบโต้ใส่พวกเขาทันที แต่พวกเขายังคงมีดวง และหลบการโจมตีของยานปริศนาได้ โดยอาศัยมุมอับของการยิง และความคล่องตัว ในเวลาเดียวกันที่เรือ ยู เอส เอส Samson สโตนเห็นน้องชายกำลังตกอยู่ในอันตราย จึงตัดสินใจให้เรือมุ่งหน้าไปยังยานปริศนาเต็มกำลัง พร้อมโจมตีใส่มัน เพื่อช่วยเหลือน้องชายของเขา แต่นั่นกลับทำให้ยานปริศนาหันไปสนใจเรือ ยู เอส เอส Samson แทน การโจมตีชุดแรกของยานปริศนาทำให้เรือเสียหายหนักในทันที เกิดน้ำท่วมลำเรือ และระบบป้องกันเสียหาย ไม่นานการโจมตีระลอกสองก็มาถึง นั่นทำให้เรือ ยู เอส เอส Samson เกิดระเบิดขึ้นทันที ลูกเรือทุกคนตายยกลำ เมื่อเห็นดังนั้น อเล็กซ์ก็ตัดสินใจกลับขึ้นเรือ ยู เอส เอส John Paul Jones เขาได้พบว่ากัปตันเบิร์กเล่และนายทหารที่ยศสูงกว่าเขาทั้งหมดได้เสียชีวิตไปเรียบร้อย มีเพียงเขาเท่านั้นที่ยศสูงสุดบนเรือจอห์นพอลโจน นั่นทำให้เขากลายมาเป็นผู้บังคับบัญชาการเรือในทันที เขาได้สั่งให้เรือมุ่งหน้าเต็มกำลัง และเตรียมโจมตีเต็มอัตราใส่ยานปริศนา เพื่อแก้แค้นให้พี่ชายและคนที่ตายไป ยานปริศนาหันอาวุธเข้าหาจอห์นพอลโจนในทันที ในเวลาเดียวกันที่เรือมิโยโกะกัปตันนากาตะเห็นเรือจอห์นพอลโจนก็ตัดสินใจมุ่งหน้าไปเป็นกำลังเสริมด้วยความจำเป็น พร้อมสั่งยิงไปหนึ่งนัด ยานปริศนาจึงมุ่งความสนใจมายังเรือมิโยโกะแทน ตามด้วยการโจมตีใส่จนเรือเกิดระเบิดขึ้น เรือมิโยโกะล่มในทันทีกะลาสีเรือหลายร้อยนายเสียชีวิต และอีกหลายสิบนายต้องลอยคอกลางทะเลและขอความช่วยเหลือ ส่วนทางจอห์นพอลโจน อเล็กซ์ก็มุ่งคิดแต่จะล้างแค้น จนวอเทอร์ถึงกับต้องเข้ามาช่วยเตือนสติ ให้เขาไปช่วยลูกเรือมิโยโกะที่กำลังลอยคออยู่กลางน้ำ อเล็กซ์เริ่มได้สติกลับมา เขาได้ออกคำสั่งให้วนเรือไปช่วยลูกเรือมิโยโกะ ส่วนยานปริศนาเมื่อเห็นเรือ ยู เอส เอส John Paul Jones ทำการถอยกลับ มันก็ได้หยุดการโจมตี ต่อด้วยการยิงโดรนออกไปสามลำ เข้าสู่เมืองฮาวายพร้อมส่งอากาศยานออกไป เพื่อหาทางติดต่อกลับไปยังดาวเคราะห์ของพวกมัน เนื่องจากยานสื่อสารของพวกมันได้พังเสียหายจากการพุ่งชนกับดาวเทียม เมื่อโดรนมาถึงฝั่ง พวกมันก็ได้เริ่มทำการถล่มฐานทัพและเข้าไปในเมืองทำลายสิ่งก่อสร้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสะพาน อาคารบ้านเรือน และเส้นทางคมนาคม ตัดภาพมาที่เกาะโออาฮู ระหว่างที่แซมกำลังเดินขึ้นเขากับมิก อยู่ดีๆ ก็ได้พบกับรถตำรวจสามคันระหว่างทาง พวกเจ้าหน้าที่แจ้งให้ทั้งสองคนหนีออกไปจากเกาะ เนื่องจากมีการโจมตีและการพบเห็นเอเลี่ยน จากนั้นเหล่าตำรวจก็ได้ทิ้งรถคันหนึ่งเอาไว้ เพื่อปิดถนน ไม่ให้คนขึ้นไปบนภูเขา ส่วนมิกพอได้ยินว่ามีเอเลี่ยน ก็ได้ตามรถตำรวจไป เนื่องจากเขาไม่เคยเชื่อเรื่องเอเลี่ยนอยู่แล้ว ตัดกลับมาที่เรือจอห์นพอลโจน เหล่าลูกเรือได้นำร่างเอเลี่ยนรายหนึ่งขึ้นมาจากน้ำ อเล็กซ์กับนากาตะจึงได้ชันสูตรร่างเอเลี่ยนรายดังกล่าว เมื่อถอดหมวกของมันออก พร้อมส่องไฟฉายไปที่ดวงตาของเอเลี่ยน มันก็ฟื้นขึ้นและตกใจ หลังจากที่มันได้สัมผัสไปที่ใบหน้าของอเล็กซ์ภาพความทรงจำบางส่วนก็ได้ไหลเข้าสู่สมองของเขาระหว่างที่เหล่าลูกเรือพยายามลากและดึงมันออกแต่แล้วก็ได้มียานเอเลี่ยนลำหนึ่งยิงระเบิดมาใส่เรือ ยู เอส เอส John Paul Jones เอเลี่ยนปริศนาได้รับความช่วยเหลือจากพรรคพวกของมันและจากไประหว่างนั้นอเล็กซ์สังหรณ์ใจว่ามนุษยชาติอาจจำเป็นต้องย้ายไปอยู่ดาวดวงอื่น ต่อมาไม่นานได้มีการแจ้งว่าเจ้าหน้าที่ในเรือเกิดการบาดเจ็บสองนายอเล็กซ์รู้ได้ทันทีว่ามีเอเลี่ยนขึ้นมาบนเรือจอห์นพอโจนจึงมีคำสั่งให้ลูกเรือทั้งหมดปิดประตูทางเข้าออกและเริ่มทำการค้นหาณห้องเครื่องยนต์ของเรือจอห์นพอโจนเอเลี่ยนตัวดังกล่าวพยายามทำลายประตูเข้าไปยังห้องเครื่องยนต์ของเรือและทำบางอย่างแต่วอเตอร์ได้เข้ามาขัดขวางไว้ทันเอเลี่ยนจึงหันไปทำร้ายเขาแทนแต่ถือว่ายังมีดวงอเล็กซ์ได้เข้ามาช่วยเขายิงปืนใส่เอเลี่ยนตัวดังกล่าวแต่กลับไม่เป็นผลอะไรเลยเขาจึงสั่งให้โคล่าไปยังห้องควบคุมอาวุธพร้อมล่อมันไปยังปืนใหญ่ที่ดาดฟ้าเรือหลังจากที่โคล่าไปถึงห้องควบคุมและทุกอย่างเข้าที่ตามแผนกระสุนปืนใหญ่ก็อัดใส่ร่างของเอเลี่ยนรายดังกล่าวในระยะเผาขนจนมันได้ไปคุยกับรากมะม่วง ตัดภาพกลับมาที่เกาะโออาฮูแซมและมิกได้ตามรถตำรวจจนทั้งสองคนได้พบว่ารถตำรวจที่ตามมานั้นเหลือแต่ซากพร้อมศพของเจ้าหน้าที่มิกแนะนำให้แซมไปหยิบกุญแจรถที่ตกอยู่เพื่อหวังจะใช้รถที่ถูกจอดทิ้งแต่แล้วเหล่าเอเลี่ยนก็ได้มาสำรวจบริเวณนั้นพอดีแซมเมื่อเห็นเอเลี่ยนเธอก็เข้าไปหลบอยู่หลังซากรถตำรวจถือเป็นโชคดีพวกมันได้หันไปให้ความสนใจกับม้าแถวนั้นเป็นเหตุให้แซมรอดมาได้พร้อมกับมิกทั้งคู่กลับไปยังถนนเพื่อใช้รถตำรวจที่ถูกจอดทิ้งไว้ระหว่างนั้นทั้งสองคนก็ได้พบกับแคล ตัดภาพมาที่พลทหารจิมมี่ออสเขาได้ลองใส่หมวกของเอเลี่ยนที่ถูกทิ้งไว้บนเรือและได้พบว่ามันเป็นม่านกรองแสงอย่างดีจึงสันนิษฐานว่าพวกเอเลี่ยนอาจไม่ถูกกับแสงแดดเขาจึงเอาเรื่องนี้ไปรายงานกับอเล็กซ์ให้ทราบ ในเวลาเดียวกันที่เกาะโออาฮูแคลได้บอกกับแซมถึงสาเหตุที่เอเลี่ยนมายึดเกาะนั่นเพราะพวกมันอาจต้องการติดต่อกลับไปยังดาว Planet G หรือดาวเคราะห์ G บ้านเกิดของพวกมันแต่การติดต่อที่เป็นไปได้นั้นจำเป็นต้องรอให้ดาวเทียมเคลื่อนที่มาถึงตำแหน่งที่เหมาะสมซึ่งเหลือเวลาอีกห้าชั่วโมงจึงทำให้แซมต้องการติดต่อกับเรือจอห์นพอโจนเพื่อแจ้งข่าวแต่กลับทำไม่ได้เนื่องจากสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่เหล่าเอเลี่ยนปล่อยออกมาได้ทำการบล็อกสัญญาณการติดต่อสื่อสารทุกอย่างในม่านพลังแต่แคลแนะนำว่าเขามีเครื่องมือที่จะใช้ในการติดต่อสื่อสารโดยการแทรกสนามแม่เหล็กที่ใช้รบกวนสัญญาณได้แต่ปัญหาคือเครื่องมืออยู่ในห้องทำงานของเขาซึ่งมีแต่เหล่าเอเลี่ยนเดินกันให้พล่าน ตัดกลับมาที่เรือจอห์นพอโจนในเวลาค่ำคืนทัศนวิสัยการมองเห็นแทบเป็นศูนย์อเล็กซ์และลูกเรือทุกคนหาทางโจมตียานเอเลี่ยนแต่เรดาร์ของพวกเขาจับตำแหน่งของยานพวกมันไม่ได้เลยกัปตันนากาตะจึงเสนอไอเดียใช้การกระเพื่อมของน้ำโดยใช้ทุ่นตรวจจับสึนามิที่มีอยู่ทั่วน่านน้ำพร้อมรับสัญญาณจากทุ่นและพลอตตำแหน่งของยานเอเลี่ยนแต่ละลำได้และพลอตตำแหน่งของอุปกรณ์แต่ละตัวบนแผนที่เพื่อหาความผิดปกติและหาตำแหน่งของยานเอเลี่ยนเมื่ออเล็กซ์เห็นความสามารถและเทคนิคของนากาตะเขาจึงเลือกยกหน้าที่ผู้บังคับบัญชาให้กับกัปตันนากาตะในทันที ในเวลาเดียวกันที่เกาะโออาฮูหลังจากที่แคลไปเอาเครื่องมือสื่อสารมาได้สำเร็จแซมก็ได้ติดต่อไปยังเรือจอห์นพอโจนเพื่อบอกจุดประสงค์ของเอเลี่ยนในการยึดระบบสื่อสารดาวเทียมบนเกาะพร้อมแนะนำให้ทำลายหอส่งสัญญาณบนเกาะทิ้งซึ่งเหลือเวลาแค่สี่ชั่วโมงก่อนที่พวกเอเลี่ยนจะส่งสัญญาณไปยังดาวของพวกมันได้สำเร็จและสายก็หลุดไป ระหว่างนั้นไม่นานอเล็กซ์ได้พบการกระเพื่อมของน้ำที่ผิดปกติและดำเนินการแจ้งให้นากาตะทราบเขาจึงสั่งให้ลูกเรือยิงไปบริเวณนั้นแต่กลับไม่โดนนั่นทำให้ยานเอเลี่ยนสองลำรู้ตำแหน่งของเรือจอห์นพอโจในทันทีมันเริ่มมุ่งหน้าตรงมาหาเรือและโจมตีกลับอเล็กซ์ตัดสินใจอย่างฉับไวเขาสั่งการให้ถอยเรือเต็มกำลังเพื่อหลบการโจมตีพร้อมนากาตะสั่งยิงโต้กลับยานเอเลี่ยนทั้งสองลำด้วยความมีดวงทำให้การยิง missile ในครั้งนี้พุ่งตรงเข้าไปที่ยานเอเลี่ยนจนเกิดระเบิดขึ้นทันทีทั้งสองลำนั่นสร้างความดีใจและกำลังใจให้กับลูกเรือในทันที แต่แล้วความดีใจก็อยู่ได้ไม่นานทุ่นลอยแจ้งเตือนการกระเพื่อมของน้ำที่ผิดปกติขึ้นอีกครั้งยานอีกลำกำลังมุ่งหน้ามาหาเรือจอห์นพอโจนกัปตันนากาตะได้สั่งให้ลูกเรือ mark ตำแหน่งเตรียมโจมตีในทันทีแต่ทว่ามันเปลี่ยนการเคลื่อนไหวทำให้ยากต่อการระบุตำแหน่งและทิศทางที่ชัดเจนการกำหนดแนวยิงจึงเป็นไปไม่ได้เช่นกันอเล็กซ์เลยวางแผนล่อให้ยานเอเลี่ยนลำดังกล่าวไปยังเกาะโออาฮูเนื่องจากดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นในเวลาอีกไม่นาน เมื่อล่อยานลำนั้นมาถึงเกาะได้สำเร็จอเล็กซ์และนากาตะจึงได้ใช้ปืนยิงใส่กระจกของยานเอเลี่ยนแสงแดดแรกของวันจากดวงอาทิตย์สาดส่องเข้าไปในยานทันทีทำให้เหล่าเอเลี่ยนที่อยู่ในยานแสบตาและมองไม่เห็นไปชั่วขณะหนึ่งลูกเรือจอห์นพอโจนจึงอาศัยจังหวะนั้นโจมตีใส่ยานเอเลี่ยนทันทีกระสุนปืน missile ตอร์ปิโดอาวุธนับไม่ถ้วนที่พุ่งเข้าใส่ทำให้ยานเอเลี่ยนระเบิดในทันทีเหล่าลูกเรือดีใจในความสำเร็จอีกครั้ง แต่แล้วความดีใจของลูกเรือทุกคนก็อยู่ได้ไม่นานแท่นปล่อยม่านพลังของเอเลี่ยนได้ปล่อยโดรนมาสองลำเพื่อโจมตีใส่เรือ ยู เอส เอส John Paul Jones ป้อมปืนห้องบังคับการแหลกไปในทันทีมันเริ่มชอนไชไปทุกส่วนของเรือกะลาสีเรือที่รอดชีวิตต่างพากันสละเรือ กระโดดหนีลงน้ำพร้อมเรือชูชีพในขณะที่เรือกำลังแหลกเป็นสิ่งเสี่ยง ตัดกลับมาที่แซมและมิก เมื่อพวกเขาเห็นว่าเรือจอห์นพอโจนได้ล่มลง จึงตัดสินใจหยุดการส่งสัญญาณของเหล่าเอเลี่ยนด้วยตนเอง แต่แคลไม่เห็นด้วย เนื่องจากเป็นภารกิจที่ไม่ปลอดภัย และเสี่ยงอันตรายเกินไป ด้วยเหตุนี้เลยทำให้พวกเขาต้องแยกทางกัน ในเวลาเดียวกัน เหล่าลูกเรือไม่กี่คนที่รอดมาได้ บนเรือชูชีพกำลังหมดขวัญและกำลังใจจากการเสียเรือ แต่อเล็กซ์ยังคงไม่หมดหวัง เขาได้นำลูกเรือบางส่วน มุ่งหน้าไปยังเรือประจันบาน ยู เอส เอส Missouri บี บี หกสาม อายุกว่า เจ็ดสิบ ปี ซึ่งกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ เมื่อมาถึงพวกเขาได้พบกับทหารเรือรุ่นเก่า ซึ่งต่างได้รับการปลดประจำการ และคอยทำหน้าที่บนเรือพิพิธภัณฑ์ อเล็กซ์ขอความช่วยเหลือ เพื่อนำเรือ ยู เอส เอส Missouri กลับมาใช้ในการสู้รบอีกครั้ง นั่นจึงทำให้ทุกคนช่วยกันเตรียมเรือ ให้กลับมาใช้ได้โดยไว ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่อง อาวุธ และระบบตรวจจับ เมื่ออเล็กซ์นำเรือมิสซูรีออกแล่นบนนาวาได้อีกครั้ง ก็ได้เวลาทำภารกิจที่เหลือ นั่นก็คือมุ่งหน้าไปยังเกาะโออาฮู เพื่อทำลายหอสื่อสารที่เหล่าเอเลี่ยนได้ทำการยึด แต่แล้วพวกเขาก็ได้พบกับแท่นปล่อยม่านพลังของเอเลี่ยนระหว่างทาง มันย้ายตำแหน่งมาใกล้กับเกาะได้ด้วยตนเอง ซึ่งผิดคาดเป็นอย่างมาก เมื่อมันเห็นเรือมิสซูรีแท่นปล่อยม่านพลัง ก็เปลี่ยนตัวเองกลายเป็นยานรบ และเตรียมพร้อมที่จะยิงเรือมิสซูรี อเล็กซ์นึกถึงบางอย่างในตำราพิชัยยุทธ เขาวางแผนที่จะจัดการกับยานเอเลี่ยน เลยสั่งให้โคล่าหันปืนใหญ่ทั้งสามกระบอกไปทางขวาของเรือ ในขณะที่ตัวเรือมุ่งตรงไปยังยานรบของเอเลี่ยน ตามด้วยคำสั่งหักเรือไปทางซ้ายเต็มกำลัง เมื่อยานรบเห็นเรือมิสซูรีจะมุ่งหน้ามาโจมตี ก็ทำการยิงดักหน้าเรือ แต่อเล็กซ์ได้สั่งให้ทิ้งสมอเรือในทันที นั่นทำให้เรือหยุดและเปลี่ยนทิศทางกระทันหัน จากแรงกระชากของสมอเรือ การโจมตีของเอเลี่ยนพลาดเป้า พร้อมปืนของเรือมิสซูรีที่หันไปหายานเอเลี่ยนพอดี อเล็กซ์ไม่รอช้า ได้สั่งโจมตีในทันที แต่ยานรบเอเลี่ยนก็ได้โจมตีสวนกลับ ทำให้เรือมิสซูรีเสียหายเล็กน้อย และจบด้วยยานรบของเอเลี่ยนได้เคี้ยวลูกปืน และล่มลงพร้อมม่านพลังที่ครอบคลุมทั้งเกาะฮาวาย เหล่าทหารที่อยู่นอกม่านพลังเมื่อเห็นดังนั้น จึงสั่งการส่งเครื่องบินรบเข้าไปในเขตพื้นที่ทันที ตัดกลับมาที่เกาะโออาฮู เหล่าเอเลี่ยนเตรียมส่งสัญญาณกลับไปยังบ้านเกิด และเวลากำลังจะหมดลง แซมและมิกได้ตัดสินใจขับรถพุ่งเข้าไปในสถานีส่งสัญญาณ และชนเข้ากับเครื่องกำเนิดพลังงานตัวหนึ่ง ส่งผลให้เครื่องส่งสัญญาณหยุดทำงานในทันที แต่แล้วความซวยก็มาถึง เมื่อขาของแซมติดอยู่กับตัวรถที่พังยับเยิน เธอจึงหนีออกมาไม่ได้ ในระหว่างนั้น เอเลี่ยนตัวหนึ่งก็ได้มุ่งหน้าเข้ามา มิกเลยอาสาออกไปสู้ถ่วงเวลาให้แซมเอาขาของตัวเองออกมาจากรถในระหว่างการปะทะมิกได้อาศัยจังหวะถอดหมวกของเอเลี่ยนออกแล้วตามด้วยหมัดใส่เข้าไปหลายดอกการกระทำของเขาทำให้เอเลี่ยนโกรธจัดมันได้เตะขาของเขาจนล้มลงและใช้มีดหวังจะปลิชีพเขาให้จบเรื่องแต่แล้วทันใดนั้นแคลก็ได้เข้ามาช่วยโดยการฟาดกระเป๋าเหล็กเข้าไปยังเอเลี่ยนจนล้มลงมิกเลยได้จังหวะใช้ขาเทียมรัดคอมันจนสลบระหว่างนั้นแซมก็ได้รับความช่วยเหลือจนเอาขาออกมาจากรถได้สำเร็จทั้งสามคนจึงหาทางหนีออกจากบริเวณนั้นในทันที ในเวลาเดียวกันเรือมิสซูรีได้รับความเสียหายบางส่วนป้อมปืนสามยังคงใช้การได้ปกติแต่ขาดกระสุนส่วนป้อมปืนสองพังยับเยินแต่ยังคงมีกระสุนปืนใหญ่ตกค้างอเล็กซ์และลูกเรือทุกคนจึงต้องช่วยกันแบกลูกปืนหนัก หนึ่งพัน ปอนด์ไปบรรจุที่ป้อมปืนสามด้วยความทุลักทุเลเมื่อสำเร็จอเล็กก็ได้สั่งให้โคล่าเล็งปืนใหญ่ไปยังหอสื่อสารที่เกาะโออาฮูโดยหวังจะทำลายหอส่งสัญญาณแต่ทว่าอาวุธโดรนของยานแม่เอเลี่ยนยังคงใช้งานได้และได้สั่งยิงไปยังเรือมิสซูรีเพื่อขัดขวางการทำลายหอสื่อสารอเล็กซ์ไม่รอช้ารีบสั่งยิงในทันทีก่อนที่จะหมดโอกาสเมื่อกระสุนปืนถูกยิงออกไปจากเรือพร้อมยานแม่ที่ปล่อยโดรนออกมาสามลำเพื่อจมเรือ แต่แล้วระหว่างที่โดรนกำลังพุ่งมาหาเรือ missile จากเครื่องบินรบก็พุ่งเข้ามาทำลายมันซะก่อนฝูงบินรบเข้ามาช่วยพวกเขาไว้ทันพร้อมการระเบิดยานแม่ของเอเลี่ยนส่วนกระสุนที่โคล่ายิงไปก็ได้ทำลายหอส่งสัญญาณจนหมดท่ามกลางความโล่งอกและดีใจของเหล่าลูกเรือ เวลาต่อมาได้มีการจัดพิธีมอบเหรียญกล้าหาญเพื่อสดุดีแก่ทหารชายหญิงที่ได้แสดงความกล้าหาญโดยไม่หวั่นเกรงอันตรายในการเผชิญหน้ากับศัตรูที่ยากเกินจะต้านทานโดยมีโคล่า อเล็กซ์ วอเตอร์ จิมมี่ นากาตะ มิก เป็นผู้รับเหรียญกล้าหาญในครั้งนี้และยังมีสโตนซึ่งน้องชายของเขาได้เข้ามารับเหรียญกล้าหาญแทนเนื่องจากเสียชีวิตในหน้าที่ทุกคนต่างพากันตบมือแสดงความยินดีต่อความกล้าหาญ หลังพิธีมอบเหรียญจบลงทุกคนต่างพากันไปถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกส่วนนากาตะและอเล็กซ์กลายมาเป็นเพื่อนสนิทกันไม่นานแซมก็ได้เข้ามาหาพร้อมแนะนำให้อเล็กซ์เข้าไปคุยกับพลเรือเอกเทอร์เลนซ์เพื่อขอแต่งงาน เมื่ออเล็กซ์อยู่ต่อหน้าเทอร์เลนซ์เขาได้ขออนุญาตแต่งงานกับลูกสาวแต่เขากลับโดนปฏิเสธทำให้อเล็กซ์พูดอะไรไม่ออกแต่แล้วจู่ๆพลเรือเอกเทอร์เลนซ์ก็ชวนเขาไปกินอาหารเพื่อให้เล่าเรื่องเบเรโต้ไก่ จบกันไปนะครับสำหรับสรุปเนื้อเรื่อง battleship ยุทธการเรือรบพิฆาตเอเลี่ยนสำหรับเรื่องนี้ได้คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดแปด เต็ม สิบ ก่อนจบคลิปนี้บอกผมกันหน่อยครับว่า คุณคิดว่าเอเลี่ยนมีจุดประสงค์อะไรในการมาอย่างโลก สามารถร่วมกันโหวตได้ที่มุมบนขวาของคลิปอักษรรูปตัว ไอ หรือคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ สุดท้ายนี้เราขอขอบคุณที่เข้ามารับชม และพูดคุยกัน หวังว่าเราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปนะครับ บ๊ายบาย see you.